ก็สวัสดีกันนะผม อะไรวะ นะ เรามาทำกัน อ๋อโอเค วันนี้เราจะมาทำอินโทรกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ให้เราไป บอกว่า แจกอินโทรนะครับ อุ้ย อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรเลย แล้วก็กดเข้าไป นี่ครับ หาเลย คุณจะเอาไหน อย่างเช่นผมโหลดของอันนี้นะฮะ อันนี้ผมโหลดอันนี้มาใช่ไหมครับ เสร็จแล้วคุณก็ไปที่ อันนี้ คิงอะไรเนี่ยแหละ ดูได้ตรงนี้ โอเค แล้วคุณก็กดเข้าไป นี่ แล้วคุณก็กดอันนี้ แล้วก็กดอันนี้เลยครับ กดอันนี้ครับ กดอันนี้ครับ อันนี้ก็ส่งมาจังเลย เสร็จแล้ว ให้คุณเลือกตรงนี้ เช่นผมดาวน์โหลดอันนี้มาใช่ปะ ไม่ใช่ปะโอเค ไม่เอา ไม่เอา ไม่ใช่เลย อันนี้เราก็กดอันไม่มีชื่อเลย ของผมโดดมาแล้วไง ของแตกไฟล์มาแล้ว แล้วก็กด ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม คุณเล่นจังหวะ อย่างเช่น มันกำลังมาเลย แล้วคุณก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็เขียนเข้าไปว่า อย่างเช่นชื่อ channel ผมชื่อว่า JALO แล้วก็ M P R แล้วก็เว้น T H กดโอเคเข้าไป แค่นั้นแหละ คุณอยากทำแบบไหนก็กดเลยครับ แต่ไหนวะ วันนั้น เมื่อเช้าผมยังทำอยู่เลย อันไหนวะ เป็นยังไงกดอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน ของผมมันจะหมุนออกมา เอออะไรวะ เสร็จแล้วก็ อะไรวะ อยู่ดีๆเราก็ได้ อ๋อ คุณให้คุณกดอันนี้ครับ ถ้าคุณกดอันนี้แล้วก็กดดินสอแล้วคุณก็กดอันนี้แล้วคุณก็กดอันนี้นะ นี่มีหลายแบบ ผมเอาแบบนี้นะฮะ ผมก็กดติ๊กถูกเข้าไป คุณก็อันนี้
Bench, I'm locking up all of these walkers saying come with me. Wait.
ให้คุณกลับให้หมดนะ ประมาณนี้ ผมจะเล็งประมาณนี้แล้วกัน ไม่ใช่ เราได้เขียนตัวอักษรไป JALO ชื่อผม เสร็จแล้ว ก็ขยายหน่อย ก็ประมาณนี้แล้วคุณก็กดอันนี้เข้าไป นี่ครับ นี่ผมเอานี้ครับ หมุนมา แล้วก็ติ๊กถูกเข้าไป แค่นั้นแหละ เล่นวิดีโอใหม่
Bench, I'm locking up all of these walkers saying come with me. Wait, it's just about to.
ประมาณตอนไหนแล้ว
Bench, I'm locking up all of these walkers saying come with me. Wait, it's just about.
เอาคุณก็กดแค่นี้ครับออก นี่คลิปนี้ใช่ไหม คุณก็กดแชร์ แล้วก็ save gallery แล้วคุณก็ no thank you เลย มันก็จะมีให้โหลดอะไรอะ ว่าคุณจะเอาแค่ไหนเนี่ย อย่างเช่นแบบเนี้ย ก็กดโหลดนะคะ แล้วก็เข้าไปเถอะ ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปนะครับ